สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผมฮานอยสูตรแยกนอย 4 ฮานอยครับผม วันที่ 7 เดือน 10 ปี 67 นะครับ เมื่อวานนี้ก็เข้า3ฮานอย <coughs> เข้า3ฮานอยนะครับผมพี่เฉพาะกิจนะ62616เข้า26ตรงๆเลย แล้วก็ได้16ด้วยครับผมตรงๆเลย เข้าบนล่างนะครับผมสำหรับเฉพาะกิจนะเฉพาะกิจนี่ก็เดินดีอยู่นะ เข้ามาติดๆเลยฮานอยปกติครับผม88 858นะ34ผมมี5กับ7เนาะ5กับ7นะเข้า58ตรงๆเลย ฟัน5ด้วยฟันถูกด้วยนะครับผม ฟันถูกด้วยนะฮานอย VIP 5 5 0 3 7 0 3ให้5กับ7เนาะฟัน5ฟันไม่ถูก ฟัน5มา7ฟัน5มา7จ่อเข้าอยู่7337นะ ใน6คู่อยู่ ใน6คู่อยู่ เมื่อวานใน5ให้7ให้1 5มา7มา1ไม่มา มาตามกันต่อครับผมมาเริ่มจากหน่วยแรกกันเลยเป็นฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนี้วันนี้ ขอให้มีขอให้มาอีกวันนี้6กับ7นะ6กับ7นะครับผม63 63 69 60 73 79แล้วก็70ตัวกันก็จะมี68 78 71 61นี่ออกแล้วเนาะ71 74มา7นะครับผม73 79 70 7 63นะครับผม73 79 70แล้วก็63วันที่7 ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนอยแรกนอยเฉพาะกิจต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้เด่นมาอยู่นะเจาะไม่มา เจาะไม่เข้าเนาะ54ให้5อยู่ฟัน5อยู่นะฟันถูกอยู่ เจาะไม่มา วันนี้7กับ5ครับผม7กับ5นะครับ70 71 72 50 51 52ตัวกัน73 53 74 59 7นะครับผม ฟัน7นะครับ70 71 72 50 51 70 71 72 50แล้วก็51นะครับผม จบไปแล้วครับผมสำหรับพิเศษ ต่อไปเป็นฮานอยปกติ ปกตินะครับวันนี้2กับ3 2กับ3นะครับมี29 26 28 39 36 38ตัวกันนะครับผม27 37 25ครับผมแล้วก็24คิดว่า2นะครับผม ผมคิดว่า2นะมี29 26 28 29 26 28 39นะครับผม29 26 28 39นะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็น VIP 2 กับ 1 2 กับ 1 นะครับผมเลข 2 นะ 2 6 2 7 2 4 3 6 3 7 3 4 ตัวกัน 2 9 3 9 2 8 2 5 ครับผม 28 25 นะ คิดว่า 2 นะครับผม ผมคิดว่า 2 นะ ก็จะมี 2 6 2 7 2 4 3 7 นะครับผม 2 6 2 7 2 4 3 7 เนาะ วันนี้ครับผม สูตรแยกหน่อยวันนี้ก็จบไปแล้วครับผม ต่อไปมาดูตัวเลข 3 ตัวเลข 3 ฮานอยวันนี้ครับผม เมื่อวานนี้ให้ 7 ให้ 5 ให้ 1 นะ7 มา 5 มา 1 1 ไม่มาเนาะวันนี้มีเลข 2 เลข 9 แล้วก็เลข 7 นะ 3 ตัวครับผม 297 นะครับผม ก็ พี่ๆท่านใดได้ตัวเด่นอยู่แล้วครับผมเอามาจับ คู่ กับ 3 ตัวเลขนี้ได้เลยนะครับผม 297 นะ 3 ฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ